สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ เห็นไหม แหมพอเห็นไอ้พวกฝั่งเหี้ยๆนะคะ พอรู้ว่าเขามีปัญหากันนะ เขาทะเลาะกัน เขามีปัญหากัน ไม่เข้าใจกันอย่างนั้นอย่างนี้ นะคะ พยายามที่จะมาแทรกซึมทำคอนเทนต์หาแดกกับเขา แต่ว่าคนอื่น พวกมึงน่ะตัวดี มึงเห็นไหม อีจังไร มึงไปดูนะว่า อีสางเน่าเนี่ย มันเปิดรับบริจาคปากหมายเลขบัญชี มึงเห็นหรือยัง พวกมึงน่ะ หันไปโจมตีทางนู้น กูเห็นโจมตีแต่ลุงนี่แหละ โรคจิตหรือเปล่าพวกมึงอ่ะ กูถามหน่อยสิ ฮะ อยู่เฉยๆ ไม่ต้องมาเสือก เข้าใจปะ แล้วมาว่าพวกกูปากจัด ก็เพราะพวกกูปากจัดเห็นความทุเรศของพวกมึงไง แต่ฝั่งมึงแม่งปักได้บัญชี แต่เขาปักเก้าวัดแล้วมันหนักหัวกระบาลพวกมึงไหมล่ะ กูถามแค่นี้แหละ นะ แล้วก็บอกว่าอะไรนะ อีจังไรว่า ตอนเนี้ยลุงไม่มีบารมี มันไม่เกี่ยวหรอก มึงจำได้ไหมทำไมลุงถึงได้มีสายฟาดเกิดขึ้นมา ลุงตัวคนเดียวกับป้าแตนถูกเหยียบย่ำถูกใส่ร้ายป้ายสีอะ และพวกกูจริงๆเนี่ยเป็น เอฟ ซี มาก่อนด้วยซ้ำ กว่าก่อนที่พวกกูเนี่ยจะมาเป็นสายฟาด กูเห็นความไม่อยุติธรรมของอีบ้านสีกอ กูเห็นความอยุติธรรมกับพวกมึง อี เอฟ ซี ควายๆทั้งหลาย ที่ออกมาโจมตีลุงกับป้า พวกกูถึงกลายมาเป็นสายฟาดอาจารย์ธนัน ทุกๆคน เจ้าปงเจ้าปู เขาออกมาเป็นสายฟาดตอนไหน ตอนที่พวกมึงกระทำลุงพลกับป้าแตน พวกกูก็เลยต้องออกมาเป็นสายฟาด ดูการกระทำของพวกมึงแต่ละตัวสิ จริงไหมคะ เอฟ ซี สิ่งที่นางฟ้าพูดเป็นความจริงนะ ขอหนึ่งด้วยเวลานะคะ นางฟ้าอ่านทุกทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ยังไม่มีเวลาทำแต่งานนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มากดคอมเมนต์ให้นะคะ ถูกไหมคะ เอฟ ซี พวกมันทุกคนเนี่ย นะมึงฟังกูนะอีจังไร กูจะบอกให้ นะ พวกกูเกิดมาจากสายฟาดเพราะพวกมึงไปรังแกลุงกับป้า สายฟาดถึงได้เกิดออกมาฟาดมีพี่เอเชียอาญา นางฟ้า พี่เนาะชาแนล อาจารย์ธนัน เจ้าปู สมัยก่อนนะคะ เอฟ ซี เราก็เลยเกิดมาเป็นสายฟาดกัน เพื่อออกมาปกป้องลุงพลจริงๆลุงพลเขาไม่ได้ต้องการด้วยซ้ำ แต่พวกเราทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ เห็นคนถูกรังแก เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่กรีดยางเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย ถูกรังแกจากพวกหมาหมาอีบ้านสี่กอที่มาใส่ร้ายป้ายสี เพื่อจะโยนความผิดจากการ ฆ่า เด็กผลไม้จนเสียชีวิต ทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นคนกระทำ ถูกไหมคะ เอฟ ซี พวกเราถึงได้เกิดสายฟาดขึ้นมาจนมาถึงทุกวันนี้ออกมาปกป้องลุงกับป้า ถึงลุงกับป้าอาจจะไม่ชอบ ตรงนี้ว่าเอยเราต้องสงบนะเราต้องมีความเออเงียบสงบอะไรอย่างเงี้ยคือลุงอาจจะไม่ชอบหรอกฟาฟาดอ่ะลุงก็เคยพูดอยู่แต่เราไม่ยอมไง ลุงไม่ชอบแต่เราเราไม่ยอมให้พวกมึงมากัดลุงไงนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าลุงไม่ได้ทำแล้วลุงเขามาฟาดใครไม่ได้ฟาดมาก็มีแต่ประเด็นพูดอะไรไม่ได้ออกจากปากเหมือนพูดออกมาก็เป็นเรื่องทุกเรื่อง ถูกไหมคะ เอฟ ซี นี่ไงพวกเราเนี่ย ก็เลยต้องกลายมาเป็นสายฟาดเพื่อที่จะฟาดแทนใจลุงกับป้า เราอยากเห็นความยุติธรรมอะแล้วอีพวกนั้นน่ะอีอีสางเน่าเนี่ยมึงเห็นไหมอีจังไรมันใส่ร้ายป้ายสี นะไม่ใช่ว่าลุงไม่มีบารมีเอาพวกสายฟาดไปอยู่ข้างๆทำให้ชิบหายลงอย่างนั้นอย่างนี้ พูดอะเวลาพูดให้คนอื่นเนี่ย พูดในสิ่งที่ดี มึงไปดูสิฝั่งมึงน่ะอีสางเน่าน่ะ มันทำเหี้ยอะไรได้บ้างลูกมันตายมันเคยขึ้นไปหาไหมพวกมึงไม่เคยไปมองไง มองแต่คนอื่นเขาอะมองแต่ว่าลุงเนี่ย นะเป็นคนร้ายเป็นคนฆ่าน้อง แล้ววันที่สามสิบเอ็ดมึงก็รวมหัวกันออกมานั่งด่าลุงออกมานั่งว่าว่าลุงจะถูกประหารชีวิตลุงจะถูกตัดสินวันที่สามสิบเอ็ดลุงจะไม่รอดลุงจะติดคุกตลอดชีวิต ไม่งั้นก็ถูกประหารชีวิต พวกมึงไปรวมหัวกันทั้ง ไอ้ สิบแปด จี ด้วยไอ้สันดานหมานี่อีกตัวหนึ่ง ถูกไหมคะ เอฟ ซี เล่นมาบอกว่ากูเนี่ยปากหมาปากจัดกูปากจัดเพราะอะไร ก็เพราะว่าพวกมึงไม่หยุดไงในเมื่อเรื่องมันขึ้นไปอยู่ในชั้นศาลแล้วเนี่ย แต่พวกมึงก็ยังมานั่งเห่ามานั่งวิเคราะห์มึงสงสารคนที่เขาถูกวิเคราะห์บ้างสิอย่างลุงกับป้าเนี่ย เขาจะถูกประหารหรือเขาเขาจะติดคุกเนี่ยมันขึ้นอยู่การตัดนะมันขึ้นอยู่การตัดสินของคำพิพากษา ไม่ใช่มึงมานั่งพูดเนี่ย นั่งใส่ร้ายเขาอยู่เนี่ย เพื่อที่จะเรียก เอฟ ซี ของมึงควายควายเนี่ยควายควายเนี่ยไปนั่งดูพวกมึงกันแล้วมึงก็ยังมาด่าฝั่งนี้ว่าพวกฝั่งเราเนี่ยฝั่งกูเนี่ย พยายามทำคอนเทนต์หาแดกมันไม่ใช่ นะพวกมึงมันคิดอย่างนี้แล้วพวกกูคิดอย่างมึงได้ไหมอ่ะกูถามหน่อย ถูกไหม เอฟ ซี เออฟังไว้นะอีจังไรไม่ใช่พวกมึงอ่ะมีแต่ปากออกมานั่งเห่านั่งหอนกัน ถูกไหม เอฟ ซี ลุงกูจะถูกประหารชีวิตจะถูกตัดสินอะไรก็แล้วแต่อย่าเสือก แล้วก็ไม่ต้องมานั่งพร่ำนั่งพร่ำอยู่อย่างนี้ มึงไปดูของมึงก่อนนู่นเปิดรับบริจาคนู่นอีจังไรมึงหัดแหกหูแหกตาดู ทำไม นะแล้วก็ไอ้คนที่อยู่ห่มผ้าเหลืองอีกตัวหนึ่ง เป็นพระภาษาอะไร ใครจะมาเหยียบหัวพญานาค ระวังนะพญานาคเนี่ยจะเอาตีนตบปากกูจะบอกให้ แต่ละตัว พวกมึงมาเสือกแต่กับลุงพลมาก่อคอนเทนต์หาแดกกับเขาแต่ยังไม่เจียมกระบาลเลย เสือกไปนั่งด่าเขาไปนั่งว่าเขาโอ้จะส่วนไอ้ไอ้ไอ้พระนี่ก็โอ้โหย มานั่งด่าใส่ชุดเหลืองอยู่เนี่ย มึงอย่าเป็นพระเลยดีกว่า ฮะมึงออกออกออกมาจากผ้าเหลืองเลย ทุเรศถุย ออกมานั่งด่ามานั่งเหยียบย่ำเขา เออ เอ๊ะจะถูกประหารชีวิตอยู่แล้วยังมาปากดีพวกมึงนั่นแหละปากดีออกมานั่งกัดเขาทุกวันอีจังไรอีกตัวหนึ่ง นะ เป็นยังไงล่ะ เวลาถูกฟังพวกกูตอบกลับแม่งหน้าหงายหำตั้งเดกันเลย นะมึงต้องเจอแบบนี้บ้าง อย่าเอาแต่ตัวเองว่าตัวเองถูก มึงอะมานั่งดูถูกเหยียดหยามเขาทุกวันทุกวัน มานั่ง StreamYard อีจังไรมานั่ง StreamYard ว่าจำเลยนี่จะต้องถูกประหารชีวิตยังไงวันที่สามเอ็ดก็ไม่รอดเตรียมฉลองนะพวกมึงเตรียมไปเปิดผับกันแล้ว กูจะบอกให้นะ ทุกอย่างมันขึ้นสู่ชั้นศาลไม่ว่าจะตัดสินยังไงก็แล้วแต่ พวกมึงก็ต้องมีความยุติธรรมให้ศาลไม่ใช่ว่ามึงออกมา พิพากษาเขาก่อนที่ศาลจะบอกศาลจะออกมาตัดสิน อีควายทั้งหลาย พอพวกกูออกมาด่าก็ว่าพวกกูปากจัดมีแต่พวกเลวๆมึงรับไม่ได้สิ ในสิ่งที่พวกมึงพูดกันเนี่ยหันหัดไปดูบ้าง ไม่ใช่มานั่งด่าพวกกูอีพวกสายฟาดนี่ปากหมากันทุกตัวแล้วทำไมล่ะ กูปากหมาก็เพราะพวกมึงทั้งนั้นแหละ ถ้าพวกมึงไม่เล่นไม่เห่าไม่หอนก่อนแล้วพวกกูจะปากหมาใส่พวกมึงไหมกูถามพวกอย่างเงี้ย ถูกไหมล่ะ เอฟ ซี มานั่งพิพากษาเขาอีจังไรอีกตัวหนึ่งทำเป็น StreamYard แล้วก็ไอ้สิบส้นตีนอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็อะไรอ่ะอีกหลายๆตัวที่ออกมานั่งฟาดฟันเขาอยู่เนี่ย เหี้ยจริงๆนะแล้วก็ถ้าไม่อยากเป็นพระก็รีบปลดพระออกซะที ทุเรศบันบาป ห่มแต่ผ้าเหลืองแต่มานั่งด่าเขานั่งถุยถุยงึดไหล